สวัสดีครับพ่อ
อ๋อน้องน้องไม่อยู่ตรงนั้นหรอก
จ้า
ค่ะ วันนี้จะมาดูอะไรเนี่ย วันนี้พ่อทำอะไรให้เล่น อ๋อช้างกล่องกระดาษ โอ้โห ไม่รู้ว่าเหมือนช้างหรือเปล่า มีตาด้วยนะ ช้างมีกี่ขาเนี่ย เอาน้องทำดีๆ ไหน พี่ก้าป้อนอาหารช้างได้ไหมเนี่ย ป้อนอาหารช้างได้ไหม เอาอะไรให้ช้างกินดี มีผลไม้ไหมต้นน้ำ ให้ช้างกินข้าวหน่อยสิ ช้างหิวข้าวแล้ว
หมดแล้วครับ
อ้าวไอ้ช้างกินอะไรเอามามามาอ๋อ เอามามามาเอาช้างเดินไปไหน อ้าวโอ้โห ช้างกินอะไรเต็มเลย โอ้โห อ๋อ อ๋อด้านหน้าโอ้มี แบ็กแมนมาช่วยด้วยนะครับ แบ็กแมนมาทำอะไรลูกมาขี่ช้างเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่มันบินเล่นเฉย
ว้าว ไหนช้างมีอะไรมั่งเนี่ย มีหูไหมเนี่ย อ๋อ มีตาด้วย ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า พ่อพยายามทำได้เท่านี้แหละ
ๆตุ้ม
อ้าว ช้างตัวใหญ่
อะไรอยู่ตรงนี้
ฮะ
อะไรอยู่ตรงนี้
แบะโอ้เดอะฮักมาอ้าน้อง เอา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 น้อง